นี่มาตื่นเต้นนะเพราะว่าถือว่าเร็วนะเพราะว่าเขา3 เดือนได้3หน่อแล้วมาจากกิ่งตอนบางคนเขาเล่นเป็นเง่าคือ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้มาอยู่กับสวนคุณกมลมาเจอของเด็ดอีกตัวหนึ่งเอ้าให้คุณเจ้าของพูดเองอันนี้คือไผ่อะไร
อันนี้ไผ่ยักษ์ราชธานีสองสีครับ
อ๋อซื้อมาแพงไหมกล้าซื้อนี่ซื้อไปเท่าไหร่เนี่ยกระซิบหน่อยนี่เนี่ย
ซื้อมา 4,000 ครับ
โดนต้มหรือเปล่าไม่ต้มนะ ไม่โดนต้มนะแพงขนาดนี้ทำไมกล้า ฮะ
ชอบครับ
ชอบนะ
ครับ
แล้วนี่ซื้อมาแล้วนี่นะ 4,000 นี่หลังปลูกจากเนี้ยก่อนเนี้ยได้กี่เดือน
ก็นี้เพิ่งจะได้3 เดือนกว่าเองครับ
3 เดือนกว่าได้กี่หน่อนับหน่อยที
สามหน่อแล้วครับ
ได้3หน่อนี่หน่อแรกนี่หน่อนี้หน่อนี้หน่อนี้หน่อที่หนึ่งเนี่ยแม่มันขึ้นไปนี่แล้วนะแล้วนี่2กอเลยโอ้โหยักษ์ราชธานีลงทุนไป 4,000 โอ้กล้านะเนี่ยนะเขามีเปอร์มีอะไรเรียบร้อยแล้วนะไม่ได้ยักษ์ราชธานีของแท้นะถ้าดูงี้นะเสร็จแล้ว อันนี้การดูแลก่อน คุณดูแลยังไงทำไมแค่3 เดือนได้3หน่อคือเขาก็ซื้อไปแหละแต่มันไม่ออกเลย <laughs> ทำไมคุณดูแลยังไงได้ถึง3หน่อวิธีการดูแลก่อนเรื่องน้ำให้น้ำยังไง
น้ำวันเป็นวันครับ
ให้น้ำวันเว้นวันแล้วมีปุ๋ยอะไรอัดไหมเนี่ย
ก็อันนี้ใส่เฉพาะยูเรียเลยครับ
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ยูเรียยังไง
ก็ยูเรียใส่เป็นหยิบมือครับ
หยิบมือนะต่อกอนะ
ครับ อันนี้หยิบนิดเดียว แต่ผมหว่านล้อมหน่อครับ ไม่กล้าใส่ที่โคน
อ๋อใส่ยูเรีย
ครับ
โอ้ถือว่าเร็วมาก นี่กำลังเป็นตัวที่ไม่รู้นะผมว่าถ้าคุณขายแบบไม่กลัวใครยิงหัวขายสัก1,000นะโอ้โห
ยูเรียอันนี้ตัวนี้ผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไป2หนครับ
แต่ว่าแสงคุณเต็มที่ไม่ใช่อะไรเนอะธรรมดาทีแรกมันมีตรงนี้อยู่ยังนึกอยู่ว่าเอ้ยเขาตัดออกไปแล้วนี่แสงได้ดีเลย ชาร์จเลยเนี่ยแล้วดูดินเขาดิ
ตรงนี้มันเป็นเมื่อก่อนเป็นกองขยะเก่าด้วยครับ
โอ้กองขยะเก่าดินมันดีด้วยอ่ะขึ้นทีเดียว2หน่อเท่ากับว่า3 เดือน3หน่อ3 เดือน3หน่อยักษ์ราชธานีสองสีถ้าเผื่อใครสนใจเรื่องพันธุ์เรื่องอะไรก็ติดต่อกับทางคุณกมลบอกเบอร์อีกทีนึงเผื่อมันคนละคลิปกันบอกเบอร์
0970646075 ครับ
โอเคนะคุณกมลอยู่ที่วังจันทร์ระยองนะครับนี่มาตื่นเต้นนะเพราะว่าถือว่าเร็วนะเพราะว่าเขา3 เดือนได้3หน่อแล้วมาจากกิ่งตอนบางคนเขาเล่นเป็นเง่าคือไปฟังบางคนบอกซื้อ 7,000 นี่ก็ยังถือว่าถูกนะบางคนก็ซื้อเป็นหมื่นนะเง่าอ่ะ แต่นี่คุณซื้อจากกิ่งตอนได้3หน่อถือว่าเร็วกำลังจะพูดว่าเร็วหน่อก็เง่าก็เร็วแหละแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะโอเคขอบพระคุณในการติดตามนะครับนี่ยักษ์ราชธานีสองสีที่บ้านของคุณกมลสวนอยู่วังจันทร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ